แค่แย่ๆไม่ไม่ไม่ได้แคะจริงๆเร็ว
ไปเร็วเร็วเร็ว
เอาแค่ตรงใบหู
อย่ามองกล้องอย่ามองกล้อง
ๆอืมรู้แล้วรู้แล้ว
แค่รอบนอกรอบนอก
รู้แล้ว
เอาเลยไม่โยนเลยค่ะ
แม่ไม่โดนแม่ไม่โดนเลยปล่อยแม่ไม่โดน
สามสองไป
อะไร ทำดีๆแม่แค่หูให้
ขอโทษค่ะแม่ ถ้าหนูอะอะไรนะ
หนูขอโทษยกมือไหว้สิ
ถ้าหนูอะอะไรนะ
เริ่มเริ่มเลย
ฟิวหายหมด
ได้เลยค่ะ
พร้อมนะห้าสี่สามสอง
อองตอง เดี๋ยวกินเสร็จแล้วหนูไปล้างจานด้วยนะ
ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
สี่สามสอง
อ่ากินไก่เยอะๆยาย่า
ห้าสี่สามสอง อองตองยิ้มป่ะ ห้าสี่สามสอง
อองตองกินทิ้งกินขว้าง
ครับ
ต้องเดินไปแล้วเหรอเดินอ้อมหลัง
ตองเดี๋ยวล้างจานเสร็จแล้วเดี๋ยวไปตากผ้าให้แม่ด้วยนะแม่จะไปเซเว่นเอาอะไรไหม
แม่หนูไปด้วย
จ้า
ครับย่ามองกล้อง
ไปไหนเนี่ยไป
หันหน้ามา
หันหน้าออกมาหันหน้ามองตองเอาพี่ตองเอาไปแค่นั้นแหละห้า
อองตอง ยาย่า ยาย่าอย่าพยายามอย่าให้อองตองแย่งนะแต่อองตองต้องแย่งมาได้สองซอง
ห้าสี่สามสอง
อะไรนะ เอา
ไม่เห็นแม่เนาะ
เอา ไม่เห็นค่ะ
อะไรนะ
เอาพี่ตองเอาไปแค่นั้นก็พอแล้วไป
เอาพี่ตองเอาไปแค่นั้นก็พอแล้ว
สองวิ่ง
พี่ตองพี่ตอง
ได้ไงอองตองอองตอง อองตองจะทำอะไรลูก
พี่ตอง
อองตองกลับบ้านคุยกันก่อนลูก
พี่ตองกลับบ้านกันเถอะนะ
กลับบ้านกันลูกป่ะ
พี่ตองกลับบ้านนะ
มีอะไรไปคุยกันที่บ้าน ไปลูก
พี่ตองไปกันเถอะ
ไป ไปไปคุยกันที่บ้านนะลูก
คืออะไรหรอ
อันนี้นะหนูเอาตัวนี้บวกตัวนี้หนึ่งบวกหนึ่งได้สี่
ฮะ
หนึ่งบวกหนึ่งได้สี่
มันต้องเป็นสองไม่ใช่หรอ
นั่นแหละ กินนมลูก กินนมให้หมดนะ เดี๋ยวถึงหน้าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวหนูก็ทำเสร็จแล้วนะลูก